ยังไงด้วย
แต่อันนี้นี่สิเคยไหม ที่แบบว่าโดนแฮกไอจีอ่ะ
อุ้ยชอบจะโดนแบบว่าปลอมไอจีซะส่วนใหญ่
โดนแฮกไอจีแล้วโดนแบบว่า
ส่งข้อความ
ส่งข้อความแบบ18บวกไปหาคนอื่น
เออ เอ้ยแต่ถ้าสมมติว่ามีแบบดาราผู้ชายส่งมาให้หนูหนูก็โอเคนะ
แต่อันนี้ไม่สิล่าสุดเขาบอกนี่เลยน้องเพิร์ธธนพลนะครับ
อ้าว
เดือดโดนแฮกไอจีและส่งข้อความ18บวกไปหาคนอื่นนะครับตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้ว
อ้าว ค่ะ
ก็ต้องเป็นฝ่ายคอยรับข้อความตลอดเลยไม่รู้นะครับก็คือรู้อีกทีมีคนทักข้อความมาบอกนะครับแต่ตอนนี้น้องไปแจ้งความ
เออ อืม
ตั้งใจจะตามหาให้เจอเพราะอยากเห็นหน้า
อืม
ลั่นการที่เอาหน้าคนอื่นไปคุยกับคนอื่นเนี่ย มันคนที่ทำอยู่เนี่ยก็บอกมันขาดความอบอุ่นหรือเปล่า
เออ
โอดเขาทำไปขอดูของลับด้วยนะ
เอ้
คือทักไปแบบขอดูของเธอหน่อยสิโน่นนั่นคือตัวเองหน้าตาหล่อและส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับพวกเกย์กับพวกสาวประเภท
ย อ๋อ ค่ะ
2 นะครับหรือพวก LGBT ทั้งหลายนี่แหละ
เออ
นะครับเสียหายเป็นเงินก็มีแต่ยังไม่พบนะครับรับเพื่อนๆน่ารักช่วยกันกระจายข่าวตอนนี้บัญชีก็ทำเป็นล็อก2ชั้นไว้เลยเดี๋ยวเราไปฟังกันดูครับ
โอ้ย ค่ะ
ก็จริงๆอ่ะเหมือนเขาแฮกเข้ามาหลายเดือนที่แล้วครับ
เออ
แล้วก็เหมือนกับแฝงตัวเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ แล้วเวลาไปทักหาใครอะครับเขาก็จะลบข้อความซึ่งเราจะไม่เห็นเลย ซึ่งเขาเข้ามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกครับ
อ่า
ก็จะส่งข้อความไปหา คนในวงการบ้างหรือว่าคนที่อยู่นอกวงการแบบนี้ครับทักไปในข้อความที่
อ่า
ค่อนข้างไม่เหมาะสมแล้วก็แบบ18บวกเลยนะมีคนทักข้อความมาบอกว่าแบบเขาส่งไปนะอะไรแบบนี้
หลังจากนั้นเราก็เลยดำเนินการไปแจ้งความออนไลน์นะ
ใช่ครับ ผมอยากจะเห็นหน้าแล้วก็อยากจะเจอครับเพราะผมว่าการที่มาใช้หน้าคนอื่นไปคุยกับข้อความแบบนี้มันไม่เหมาะสมแล้วก็ ไม่รู้เรียกง่ายขาดความอบอุ่นหรือเปล่าที่ถึงใช้แบบ
อ่า
ใช้หน้าเราไป
อ่า
คุยข้อความเลยเดือดพี่ผมแบบโกรธมากครับใช่มีทักไปดูของลับเสียหายยังไม่เจอครับ แต่เจอแค่ทักแบบ
ยังไม่มีใครส่งอะไรให้เขาดูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ บัญชีก็ตอนนี้ไปล็อก2ชั้นแล้วก็ให้ รักษาความปลอดภัยมากขึ้นครับ
อ่า
คือยังไงคะพี่ชายแฮกหมายความว่าคือสร้างไอจีปลอมหรือว่าล็อก account ของน้องเพิร์ธ
คือมันมีสองแบบนะครับแต่ที่พี่เจอบ่อยพี่ก็เป็นนะพี่ก็เคยเจอคือหมายถึงว่าเอารูปดาราหน้าตาดีๆหรืออย่างน้องเพิร์ธหรือที่ไม่ใช่ดาราก่อนแต่เป็นผู้ชายหน้าตาดีๆใน Facebook หรือใน
ค่ะ อ่าฮะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
IG นี่แหละแล้วก็ไปสร้าง
อืม
account ใหม่
อืม
สมมติว่าเอาคนคนหนึ่งอ่ะหล่อมาก
ค่ะ
แล้วก็ทักมาหาเราสวัสดีครับพี่ชายแฮกผมชอบพี่จังเลยไอ้เราก็โอ๊ยผู้ชายหล่อทักมาถือว่าเหมือนน้องเพิร์ธทักมาโอ๊ยผู้ชายหล่อทักมาพี่เป็นไงครับสบายดีไหมแล้วยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าผู้ชายหล่อทักมา
อืม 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 อุ้ยผู้ชายหล่อ <laughs> ค่ะ อ๋อ เออ ก็คุยสิคะเออ
ก็คุยแต่อะไรรู้ไหมพี่ใช้อะไรวิธีอะไรรู้ป่ะ
ทำยังไง
วิดีโอคอล
อ๋อ
และพี่ขอเลยมีไลน์ไหม
อ่า
คุยกันทางไลน์สิถ้าอยากจะคุยกับฉัน
เออ ค่ะ
คือถ้าเป็นคนหน้าตาดีนะจำไว้เลยถ้าคนหน้าตาดีหรือมีคนแอบทักมาหรืออะไรมาคือบางคนถูกหลอกเป็นปีข่าวมีให้เห็นตลอดที่แบบว่าหลงรูปไงหลงรูปที่บอกว่าอะไรนะ
เยอะแยะ ใช่
ไม่ตรงกับปกอะที่เป็นข่าวแต่พี่ใช้วิธีคือ
เออ วิดีโอเลย
วิดีโอคอลคุยกันถ้าคุณคือคนนั้นจริงๆ
ค่ะ
เขาต้องคุยกับเรา
ใช่
ส่วนจะชอบกันหรือไม่ชอบกันอีกเรื่องนึงแต่ส่วนใหญ่นี่จะเกิดกับพวกเกย์อะพูดกันตรงๆเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากหรือกับผู้หญิงที่ไม่สวยแต่มีความรู้สึกว่าคิดว่าตัวเองสวยแล้ววันหนึ่งอะสาวมโนทั้งหลายอะแล้วก็มีผู้ชายหล่อๆมาทัก
อีกเรื่องหนึ่ง อืมอืม อืม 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 อือหือ
คุยแบบไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตาคุยกันมีเป็นโลกจินตนาการโลกหนึ่งซึ่งมันมีอยู่จริง
อืม อ่า มี
ฉะนั้นวิธีเดียวง่ายที่สุดวิดีโอคอล
วิดีโอคอลเลยจ้ะอืม
ไม่ต้องกลัวหน้าฉันและฉันก็จะไม่กลัวหน้าเธอและวิดีโอคอลแล้วมันก็จะรู้เลยจะเห็นชัดๆพี่เคยถามเพื่อนนี่เธอคนนี้มาจีบฉันเนี่ย
<laughs> ค่ะ อ่า
ไม่เชื่อ
อ่า
วิดีโอคอลเลย
เป็นไง
คุยเลยพี่ใช้เทคนิคนี้
อ่าฮะ
บางทีบางคนหาว่าเราโม้เธอเนี่ยผู้ชายคนนี้คุยกับฉันอยู่นะไม่จริงหรอกอ่ะเดี๋ยวกูวิดีโอคอลให้ดูเลย
อ่า เออ
นี่เพื่อนเรานี่น้องอิงเนี่ย
เออ
คุณอิงสวัสดีพี่เขาหน่อยสิลูก
ก็ถือว่าเป็นการอวดไปในตัวด้วย
แต่ ไม่มีพลาด
อ๋อ
ถ้าคบกันไม่ได้ก็แค่เลิกจำไว้เลยนะครับเนี่ยประเด็นน้องเพิร์ธเนี่ยเยอะมาก
เออ อืมเยอะเยอะเยอะนะล่าสุดก็เคยเห็นที่ว่ามีผู้ชายนะออกมาบอกว่าโดนเจนนี่แบ็คพิงค์หลอก
มีอย่างนี้ด้วยเห็นไหม
<laughs> มี
นะครับเยอะเยอะเยอะ
อ่า ค่ะก็ยังไงก็ก่อนที่จะหลงเชื่อใครเนาะโลกโซเชียลเนี่ยมันไวมากแล้วมีมิจฉาชีพเยอะแยะมากๆเลยนะคะถ้าถึงกับขั้นแบบว่าคุยกันไม่เคยเจอหน้าไม่เคยเห็นหน้าค่าตาแล้วหลอกเอาเงินเนี่ยต้องคิดนิดนึงนะคะว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะอย่าเห็นกับคนหล่ออย่าเห็นแก่คนสวยก่อนนะคะก็ฝากเตือนไว้ถึงทุกๆคนเลยที่ใช้โซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยค่ะ
ถูก ใช่แล้วครับ